สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะมาจ่าทุกคนมากินซาซิมิกับสาค่ะซาซิมิมือนีสามีปลาทูน่านะคะทุกคนแล้วก็ปลาแซลมอนปลาแซลมอนกับฮันจะเป็นชิ้นจะบ่ค่อยซวยนใดนะคะทุกคนบ่เป็นยังนะคะนาะมาจ้ามากินน้ำกันลวสากับมีน้ำจิ้มนะคะทุกคนอันนี้เป็นน,น้ำจิ้มน้ำจิ้มปลานะคะ ปลาน้ำจิ้มปลาปั่นเซนนาใส่ผักชีนะคะเนาะแล้วกันกระเทียมกับวาัซาบีค่ะทุกคนนี่มีวาซาบิมาพร้อมค่ะจะมาล่องกินลองเบิรงนะคะวาซาบิมันจะเผ็ดบอวาซาบิยี่ห้อนี้นะคะทุกคนอา้าวสามีมากนั่งอยู่ข้างทางนะคะทุกคนหายใจแห้ง อันมือนี้ก็บมีกับเข่าเ้อค่ะทุกคนมีแต่กับเกลียมค่ะกับเกลียมขออนุญาตนะคะทุกคนแบบว่าขออนุญาตชวนแกวกับกับมากเลยะคะ่ะชิสชิสบ,บายอันน้ามางุุนนะคะทุกคนน้าผลไม้น้าอางุุนดำ มาจานมากินกันช็อปสติจิวันซัำนี่เกียบได้ค่ะทุกคนมือน่งิวันเพลสโอ้ยก็วเพลสยูวนทยูสพลอะเรซอสะอสเาซอะรสเรอสาสรออเพลสเาอเร้อสอะเระเกียบ you want any sauce right honey you only got a s n i f f o r there right one y o e you want to be in the camera สวัสดีครับคุณเล็กเซย์ hello เซย์สวั a ดีครับสวัสดีค่ะต่ายครับโอเคต่ายค k ับบังคับเลยค่ะทุกคน surrounded by glasses ต้องบอกครอย่าเขากล้องค่ะมือเนี่ยถ่ายสาต้องอย่ายืดยืดว่าจะยังไง get that from honey ไม่ต้องปลาทูหน้าค่ะ สามีซิ้อมาให้เดี๋ยวสาจะลองกินกับน้ำจิม้มน้ำจิม้มเอ่อจวปลาก่อนดนะคะ่ะน้ำจิ้มซีฟูดใส่ปลาก่อะพี่น้องน้ำจิ้มปลาลานั่ๆเลยค่ะมือนี่สมาชิกอยู่กันครบค่ะอืม มาดยเจ้าทุกคนมาแสบๆน้องั่งอือกรอบกรอบมากสามหันชิน้นใบใหญ่เป็นไงนะค่ะทุกคนมาลองบัางอ้เอาเนยน้อยก่อนครับพี่น้องเพื่อว่ามันเผ็ดนะคะเนาะ

วาซาบิบางยี่หอ้อเขาจะไม่ค่อยชุนนะคะทุกคนเจ้าปลาคือคนมากนัวมากทุกคนทุกคนซาบะฮันชิหไค่ค่ะ

โอ้ต้องใส่หลายห,ายหือ,หอพักพักยอยู่ข้างล่างกรนทวน ต้องใส่มากข้อละมั้งเนี่ยใส่หลายๆค่ะทุกคนจังชุนใส่หน่อยบรชุนค่ะ แบบนี้ค่ะทุกคนกินตตบว่าซาบิมันเฟื่อนนะคะเพราะว่าบปรดีนโปรตีนซอสค่ะมันจะเฟื่อนเฟื่องทุกคนครับน้ำจิ้มอ้น้ำจิ้มยอดใส่ปามาคือกินอีกบนนั้นเ่ ิ้นนี่โดน้ำจิ้มค่ะซองชิ้นโดน้ำจิ้มออกมาเพื่อสามีมากิน <c oughs> ชุน้าค่ะไ <c oughs> ปนัางเมึงทรทัศนอีกแล้วค่ะพี่น้องจ้าคุณสามีไปนนางเมองโทรทัศนแล้ว <c oughs> แค่รอกซ่อยนะคะมันจะลนแสบาสแบิอืม มากทุกคนนันวปัทุนาเนี่ยมากซื้อมะหายด้ยค่ะถ้าหายาสาซื้อเองสาปกาสูก้าซื้อแต่มันแพงทุกคนมากซื้อมาฝาก พูดว่าสามักกลิ่นแล้วค่ะพึ่นไปเห็นเพิ่็ซื้อมาฝากเวลาไปเห็นของกลิ่นที่เมียมมาซื้อมาฝากตลอดแล้วค่ะทุกคน โอ้แบบไหนกันด้วอืม 真的不懂进。 นล้วซาจะลองกินแบบบะจิมนะคะจะว่าซาบียังเดี๋ยวโอ้บาซาบี คนสังเแล้วว่าเป็นยังเวลาากินวาซาบิจิมกับอันนี้มันบ่ค่อยฉุนเพราะว่ามันมีน้ำจิมนี่นะคะตัด <c oughs> ตัดความฉุนนะคะทุกคนน้ำจิมเนี่มันตัดความฉุนค่ะเรา <c oughs> ให้ถักวาซาบิบ่ฉุนรับ this they not on the <laughs> not because the, um the sauce the spicy sauce dip on it dip on this so I separated this is no spicy sauce dip on it so you can have this they got a spicy sauce dipping ซาลูแล้วค่ะถ้ากินแต่ว่าซาบิเปล่าๆเนี่ยเขาจะได้รสชาติของวาซาบิร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ว่าถ้าเขา มาจิ้มแบบนี้กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบเปรี้ยวหรือว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดปลาแบบนี้แล้วใส่วาซาบิมันจะตัดกับมันจะตัดกับรสชาติออริจินอลเลยแบบรสชาติของวาซาบินะคะทุกคนมันจะตัดแล้วก็ลดความชุนค่ะอืมอ หอนยาบเฉยมือได้กัดวนอือพัฟเนยแช่ช่องแช่น้ำเย็ยนๆเรวไปแช่ช่องแ็งกรอบมากอาื อร่อมากลคะทุกคนเดี๋ยวซาต้องคอนุยาตจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนสาขอบคุณทุกคนหล,ลายๆนะคะที่เขามารับชมคลิปและกากดติดตามไ้ซานะคะฝากเป็นกำลังใจไใ้ซาเนี่ยได้ค่ะทุกคนขอบคุณหล,ลายๆค่ะ